สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ The Last Friend Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว deck เนวาน่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Last Friend Channel วันนี้ผมจะมารีวิว deck Dragonic Overlord ดี เอ็น ที่เสริม CP03 นะครับ ขั้นแรกเริ่มที่ ride line ครับ ride line ประจำ Overlord ครับ เกรดหนึ่งบาร์โดน ride ครับ counter blast หนึ่ง search เกรดหนึ่งอะไรก็ได้ครับ ขึ้นมือ เกรดสองครับเนฮาเลมโดน Overlord ride ครับ โดดลงช่อง rear ได้ครับ แล้วก็ soul blast หนึ่งตัวมากับ Overlord บวกห้าพันจากนั้นตัวหลักก็ Dragonic Overlord บอกว่าเมื่อตัวนี้โจมตี rear guard ครับ จะคู่แข่งที่ไม่มาปรับการ์ดป้องกันได้ แต่สามารถเล่น bit order ได้นะฮะส่วนเทคข้างล่างคือ counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดมาหนึ่งใบเพื่อ stand ตัวนี้ครับ เมื่อตีฮิต
นี่เป็นการอัปเดต Deck Profile Dragonic Overlord ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ Overlord นะ Overlord นะไม่ใช่
อืม
deck อื่นมันมีหลายลาย ยู จี ด้วย
อ่า
เกียร์สามที่ผมใส่ครับ มีแค่ The end กับตัวนี้ครับ The end บอกว่าถ้าใน soul คุณมีการ์ด Overlord อยู่ ตัวนี้จะพลังบวกห้าพันและได้จะไม่ลด กับเทคล่าง counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดมือสองใบเมื่อหลังจากที่จบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี stand ตัวนี้ขึ้นมาและได้ลบหนึ่งแต่ถ้ามี Overlord อยู่ได้จะไม่ลดครับ ต่อมาจะเป็นเกียร์สามตัวนี้ ชื่อไฮแบร์นะฮะบอกว่าถ้าคู่แข่งมี rear สามใบหรือต่ำกว่า เอ้ยสองใบหรือต่ำกว่า แล้วเป็นการโจมตีนำ unit นี้เข้า soul van จะได้คีย์โมงหนึ่งจนจบการต่อสู้ เอาไว้กดตอนเขาช่วงสองสาม dam ได้ฮะเกียร์สองที่ใส่ก็จะมีแค่เนฮาเลมกับอีธานเนฮาเลมเทคตามอธิบายใน ride line ครับ soul blast หนึ่งตัวมากับ van บวกห้าพันถ้าลงสองตัวมามันจะเกิดซ้อนกันได้ Overlord จะได้ตีแรงๆนะฮะส่วนอีกตัวนี้เอาไปใช้แทนโกโจครับ
อันนี้มาจากไหนครับตัวนี้
อ่าตัวนี้มาจากบล็อก CP03 ฮะบล็อก
อันตัวนี้ครับ
ตัวนี้บล็อกของมันเลยจำไม่ได้เหมือนกัน
บีบี ที สอง
วี ที สองเลยโอเค
อ่า อันนี้ก็ ซี พี สาม
ซี พี สอง
ตัวนี้ทำอะไรครับ
ตัวนี้บอกว่าอ่าเมื่อ vanguard เราโจมตีฮิตอะไรก็ได้ฮะ retire ตัวนี้จั่วหนึ่งและจ่าย dam หนึ่งครับดีกว่าโกโจทุกขุมเลย
<laughs> ไม่จำเป็นต้อง boost van
ใช่ไม่ต้อง boost ขอขอแค่คิดพอฮะได้จั่วได้ทั้งหงาย
hit อีกต่อไป
dam ดีกว่าเยอะไป
เกียร์สองใส่แค่นี้เองเหรอครับ
ใส่แค่นี้ฮะ มันไม่มีที่แล้วเอาไปใส่ยัดเกรดหนึ่งหมดละ
โอเคครับ
มาฮะเกรดหนึ่งที่ใส่ก็จะมี พี จี ไม่ทิ้งมือสี่ใบมังกรนินจา ตัวนี้บอกว่าถ้ามันโดนทิ้งจากมือใน turn เราเอามันเข้า soul แทนได้ ก็เอาไว้จ่าย cost กับไอตัวในแฮร์เรมเนี่ยนะฮะทาง deck ก็ใช้มันแค่ถอด soul ตัวเดียว แล้วก็ซีฮานตัวช่วย deck อะไรนะยูจีน
ยูจีน
แต่ไม่ได้ใช้
เพราะ
เพราะเพราะเล่นกับ deck อื่นเก่งกว่า ตัวนี้บอกลงมาพลังบวกห้าพันครับ จากนั้นถ้าเข้าสู่ช่วง ride phase ครับ เราสามารถเลือกเอาไปเนี้ยเข้า soul แทนการทิ้งมือได้ครับ ก็ประหยัดมือได้ แล้วก็
เป็นมันเรียกว่าเป็นสามัญประจำเด็กได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ บางบาง deck เขาไม่ใส่กัน
อ๋อมันยังไม่ใส่
เอาไว้ เอาไว้ เอาไปตีต้นเกมได้ฮะ ส่วนต่อมาก็จะเป็น ออร์แลนโดตัวหลักที่ผมอยากใช้บ่อยมาก ตัวนี้บอกว่าถ้าเห็น rear retire ในช่วง main phase ครับ สามารถ counter blast หนึ่งโดดมาจาก soul ได้กับอีกเทคหนึ่งที่เทคนี้ที่เราจะใช้ คือถ้าเป็นการของเราโจมตีครับ
แวนการ์ดเป็นเกรดอะไรครับ
ที่เป็นเกรดเกรดสามครับเกรดสามเกรดสามโจมตีครับ สามารถเอาตัวนี้เข้า soul ได้แล้วพลังบวกห้าพันจนจบ turn ก็
จบเทอมจบต่อสู้
จบ turn
จบเทอมเลยเหรออุ้ยโหดอ่ะ
เนี่ยมาจากศูนย์สามกันนะฮะพวกนี้นี่ศูนย์สามทั้งคู่เลย
นี่ศูนย์สามศูนย์สามนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็น วี ที สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง เอาไว้เอาไว้ให้ Overlord อัดแรงๆเลยฮะ ช่วงกลางๆเกมนะฮะใบนี้โคตรดี จากนั้นไปสุดท้ายครับ มังกรชิวหนา
ตัวอะไรครับตัวนี้
คนนี้บอกว่าถ้ามันอ่าเทคคอนครับ ถ้าในดอกคู่แข่งมีการ์ดสี่ใบหรือมากกว่า ตัวนี้จะพลังบวกสองพันกับชิวบวกห้าพันแต่ถ้าเกิดดอกฝั่งโน้นมีแปดใบหรือมากกว่าจะกลายเป็นบวกเพิ่มอีกห้าพันตัวนี้จะกลายเป็นชิวหมื่นห้าและเป็น boost หมื่นเอาไว้เอาไว้เอามาตีได้แล้วก็เอามากาดได้ครับ ก็เป็นเหมือน trigger ใบที่ยี่สิบ
โอ้เกรดหนึ่งก็
เกมหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้ฮะตามที่ใส่มา
แน่นๆเลยฮะเกรดหนึ่ง
ส่วน trigger ก็จะมี over over แดงคีแปดใบฮิวสี่แล้วก็ front สามครับ front ไม่มีอะไรมากเลยครับ แค่เอามาปาปากกาเป็น shield สองหมื่นครับไม่อยาก
ไม่ใส่ดอแล้ว
ไม่ใส่ดอแล้ว
เพราะว่า
อยากได้ shield ครับมือหนา เน้นมือหนาไปก่อนไอ้เน้น shield หนาไปก่อน ก็ทางนี้ก็จะมีเท่านี้ครับ
อ่ะต่อไปวิธีการเล่นนะเข้าสู่ช่วงวิธีการเล่นนะฮะ นี่ปลายเขาจั่วเปลี่ยนมือแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย
เรากดถ่ายไปแล้ว
เออถ่ายเลย
อ่ะ
อ่ะสมมติมือเป็นนี้ไม่ต้องสมมตินะเมื่อกี้จั่วไปแล้ว
เอา อ่าจบแล้วโอเค
เราถ่ายแบบเรียว
ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ ส่วนใหญ่ผมเอาเริ่มก่อน ทิ้งแบบนี้ครับ ride เป็นบาร์เทคคนนี้โดนทิ้งเอาเข้า soul เอาปั๊ม soul ไปเอาไปใช้กับเนฮาเลม
ๆอ่ะ
หรือไม่ก็เราจะ call ไปนี้มาเก็บไว้ก่อนก็ได้บวกห้าพันค่อยไปทำ turn หน้า เธอเขาตีมาหนึ่ง dam ได้คีย์พลังรอดไม่น่ามีอะไร เข้า turn จัว โอเคเทคคนนี้บอกถ้าผมจะทิ้งมือผมสามารถเอาอันนี้เข้า soul แทนได้ก็เข้า soul ไป
ทิ้งมือในการไล่ๆนะครับ
ลายๆเฉพาะลายๆนะฮะบอกก่อน ride เป็นในฮาเลมเทคบาร์บอกว่าโดน ride ทับ counter blast หนึ่ง search เกรดหนึ่ง
ลงในทับด้วยในฮาเลมด้วยนะ
ใช่ เราดูมือของเราถ้าเรามี พี จี แล้วเราจะ search เป็นใบนี้ อีกใบหนึ่งเอาขึ้นมือ แล้วก็ call คนนี้มาไว้ข้างหน้าเลยคนนี้บอกว่าถ้า call จะบวกห้าพันเป็นตัวตีได้ ข้อดีตัวนี้มีสองอย่างเวลาอยู่ข้างหน้าหนึ่งเอาไว้ไล่ๆได้กับสองไว้เป็นตัวล่อเป้า เราก็ขอตัวหนึ่งไปตีอะไรอย่างนี้ไว้ก่อนก็ได้อันนี้ก็ตีไปสิบเอ็ด ถ้าเขาไม่กายก็ไม่มีอะไรกายก็ไม่มีอะไรตัวนี้ก็ตีเช่นไป ไม่มี trigger ปุ๊บอ่ะแต่บางกรณีเนี้ยเขาบางทีเขาอาจจะคิดว่าตัวนี้น่ารำคาญเขาอาจจะตีข้างเราปล่อย wave หนึ่งเราตัด wave เขาได้ wave หนึ่งเลยครับตัวนี้ ก็เป็นตัวที่แบบ มี skill ล่อเป้าที่ดีกับอันนี้เขาไปเข้าอีกนะสักหนึ่ง dam ไม่ได้มีอะไร ก็จบ turn เขาแล้วเข้า turn เราจั่ว โอ้มืออย่างนี้เลิกทิ้งยากนะ ทิ้งเป็นใบนี้ไป เรา ride เป็น Overlord ทิ้งในฮาเรียมครับโด Overlord ride ทับกระโดดลงมา แล้วก็ตรงนี้ เราอาจจะยังไม่ต้องทำอะไรมากเราแค่แค่นี้พอ skill ในฮาเรียมครับ soul blast สองตัวมันกับ Overlord ก็พัน สิบห้าสิบห้า
อ่าแล้วไงต่อครับ
อันนี้เป็นกาวีกาวี ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเขามี rear อยู่เราเนี่ยเอา Overlord ซัด rear ไปเลยหมื่นแปด ยังไงตัวนี้ Overlord ตัวนี้ตีไปเขาป้องกันไม่ได้อยู่แล้วเว้นแต่เขาจะปาบิดออเดอร์มา เราก็เช็คไปหนึ่ง สองไม่มีอะไร อันนี้ มือจบการต่อสู้ คาราบาหนึ่งทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะ ทิ้งใบนี้ไหมเอ่อ ไม่ในฮาเลใบหนึ่งฮะ แล้วลุกไปไปเลย แล้วก็ตีไปอีกยี่สิบหกได้อีกได้หนึ่ง เช็คโอ้ปอน เมื่องี้ตอนแข่งถือว่า
มือไหนครับโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับมือ
ไม่ค่อย ไม่เห็นนะไม่เห็น
ไม่เห็นครับไม่เห็นมือเลย
เมื่องี้ตีดีนะฮะแต่กาดไม่ได้เลยฮะ
เน้นบุกนะขารับไม่มีฮะ
เนี่ย หารับยากเลยฮะมือไม่มี trigger อย่างนี้เอาในฮาเลมตีไป เอาเข้า turn
โดนเขาตีแบบหนักๆเข้ามา
เราเขาตีแรงๆก็อาจจะแบบโต๊ะตกคิได้แบนหมูมือ อันนี้เขาจะยกเป้าไปตีในฮาเลมในฮาเลมจะเป็นตัวที่โดนตีบ่อยมาก กับอีก dam หนึ่งคิวพลังโอ้ เมื่อกี้เขาไม่น่ามี trigger เพราะเราเช็คบอร์ดแล้วได้ฮิวแน่นอน ที่เหลือนี้เขาก็ไม่ได้ตีเข้าเราอาจจะแบบป้องกันไว้สักชุดหนึ่งอันนี้ถ้า drop ปีแปดก็จะกลายเป็นชิวหมื่นห้ามันเป็นเหมือน trigger
ถ้าดอกดอกใครครับ
drop ฝั่งโน้นฮะ เออเป็นตามนี้ฮะเข้า turn จั่วโอ้โอ้จั่วไม่ดีเลย
จั่วโอเวอร์มา
over แต่ไม่เป็นไรเราเก็บไว้กัน อันนี้ก็จะ ride เป็น Overlord The End โอ้เราบอกถ้ามี ตัวร่างแรกใน soul ครับมันจะยืนสิบแปดเฉพาะ turn เรา อันนั้นเราจะ call ในฮาเลม ตัวนี้ก็ไปนี่มัน ถึงในฮาเลมเหมือนเดิมครับ soul blast หนึ่ง ตัวมันกับ Overlord จะบวกอีกห้าพัน เป็นอย่างเงี้ยเราอาจจะเอา
ตอนนี้มือเหลือเท่าไหร่ฮะ
มือเหลือประมาณสามใบครับ อาจจะไม่ค่อยคุ้มเราจะเอา rear ตีก่อนอันนี้ตีสิบเจ็ดก็ขอเขาชิวเล่นๆห้าพัน
โอ้
ต่อมาก็เอา van ตี เราอาจจะใช้เทคคนนี้ไปก่อนเข้า soul van พลังบวกห้าพัน จะเป็นตียี่แปดแค่นี้ยังไม่ทันเพอเลยตีเท่าเพอเลย กรณีที่เขาปล่อยเราตีอยู่ที่สามหกเขาจะปล่อยแน่นอนเราก็เช็คมาเป็นคีโฟ คีเราจะให้แหวนพลังให้ค่า แต่ถ้าเราได้อีกคลิกนึงเราก็จบเลยนั่นแหละได้คี
น่ะที่หนึ่งก็จบแล้วจริง
ถ้าเป็นอย่างนี้เขาเขาก็ได้จะรอดแล้วนะ แต่เผื่อเขารอดโอเคกรณีเขารอดเราก็ใช้เทคคนนี้ก่อนตีท้ายจบการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ counter charge หนึ่ง จากนั้นเราก็สามารถใช้เทค Overlord ทิ้งมือสองใบ กรณีเราทิ้งใบสองใบนี้ไป เพื่อ stand
ก็หนึ่งบาทไหมครับ
ได้หนึ่งบาทด้วย แต่ว่าเรามี Overlord ใน soul และเราจะไม่ลด เราก็ตีได้อีกสอง drive ตัวนี้ก็ตีอีกรอบหนึ่งเทคคนนี้ครับ เมื่อ van ตีเข้า soul van บวกอีกห้าพัน เนี่ยเราจะตีอยู่ที่สามสามสามคีเลยนะฮะ แล้วเราเช็คได้อีกสองได้ด้วยเราก็เช็คมาโอ้เป็นฮิว สบายเลยทีนี้ พลัง second check ไม่มีอะไร แล้วก็ในเรมตีฮะ combo ก็มีแค่นี้ฮะ
ถือว่าเล่นง่ายขึ้นไหมครับ
เล่นง่ายขึ้น ตีแรงขึ้น แล้วก็ soul หนาขึ้น ในเรมใช้บ่อยขึ้น ยิงไม่ใช้แล้วตอนนี้
<laughs> อยู่ไม่ใช่เน้นแวนตีอย่างเดียว
ตีตีตีอย่างเดียว
แล้วก็ถ้าเกิดเจอคุกก็มีโซให้ประกันด้วย
อืม ผมขอประกัน ผมมีเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า
อะไรครับ
ภาษี
มีภาษีอ๋อจ่ายภาษี
จ่ายภาษีได้ฮะ soul หนาคือมีของใช้ตลอดกาลนะฮะ จบไปแล้วครับสำหรับคลิปรีวิว Dragonic Overlord ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ